สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้กับผมก็มาพบกับ พวกท่านเช่นเคย และอยากจะพูดเรื่องสิ่งที่กำลังฮอตฮิต ในสังคมการเมืองของประเทศไทยก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญ ผมจะมองรัฐธรรมนูญไทย ตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมา โดยมองในลักษณะของ พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า โดยจะให้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้ การแบ่งการปกครองของโลก เป็นการเปรียบเทียบ มีปรากฏอยู่ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าคือ อธิปไตย 3 ความเป็นใหญ่ของโลกมี 3 ประการ ประการที่ 1 พระองค์ตรัสว่าอัตตาธิปไตย ก็เปรียบเทียบการปกครองของโลกในระบบอัตตาคือผู้เดียวตัดสิน เช่น ระบบราชาธิปไตย ระบบคอมมิวนิสต์ ระบบที่ ปกครองโลกอีกระบบหนึ่ง 2. โลกาธิปไตย ได้แก่ระบบ สงครามที่ปกครองโลกของคน ชาวโลกอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่ชาวโลกจำนวนมาก นิยมชมชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศยุโรปและ สหรัฐอเมริกาและกลุ่มของ อเมริกา 3. ธรรมาธิปไตย หลักการธรรมาธิปไตยนี้มีเฉพาะพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่มีสังคมโลกไหนที่จะมีการปกครองด้วยระบบธรรมาธิปไตย ระบบธรรมาธิปไตยของพระเจ้านั้น ต่างจาก Philosophy King ของแพลโต พระเจ้าตรัสไว้ชัดมาก แต่ Philosophy King บอกมาได้ว่าผู้ที่เป็น Philosophy King เนี่ยมีหลัก ธรรมะอะไรมีหลักปฏิบัติอะไรแต่ของพระเจ้านั้น ผู้ที่เป็นนักปกครองต้องมี ทศพิธราชธรรม10ราชสังหวัตถุ4และจักรวรรดิวัตถุ12นอกจากนั้นหลักของพระวินัย หลักพระวินัยของพระเจ้าเป็นหลักการปกครองที่นักปราชญ์ในปัจจุบันนี้ของตะวันตกยกย่องว่า เป็น รัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลก เพราะหลักพระธรรมวินัยของพระเจ้านั้น เป็นหลักที่ ให้ผู้ กระทำผิดเกิดขึ้นก่อนจึงบัญญัติพระวินัยหนักเบาทีหลัง แม้พระสาวกจะขอให้บัญญัติพระธรรมวินัยก่อนแต่พระองค์บอกว่า ตรัสว่า เมื่อโรคไม่เกิดและจะผ่าตัดร่างกายคนได้อย่างไร จะต้องให้โรคเกิดซะก่อนจึงผ่าตัดร่างกายรักษาโรคได้ ด้วยเหตุนั้นหลักพระธรรมวินัยของพระเจ้าจึงเป็นหลักที่ให้ความเป็นธรรมแก่คนทุกคน แม้แต่ผู้ละเมิดบัญญัติเป็นต้นบัญญัติก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดพระวินัย เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่า ตั้งแต่ 2475 รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยคือฉบับวันที่ 10 ธันวาคม 2000 เป็นการลอกเลียนระบบมาจากโลกาธิปไตยคือโลกตะวันตก ผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นผมเข้าใจว่าไม่น่าจะรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลย แต่ก็พยายามเอาศัพท์แสงทางพุทธศาสนาใส่เข้าไปเช่น รัฐสภา รัฐะ แปลว่าแว่นแคว้นสภาคือที่ประชุม การประชุม ด้วยเหตุนั้น สภาจึงเอามาจากพุทธศาสนาเหมือนกันว่า พุทธเจ้าตรัสว่าเยสาสภายัตถะนะสันติสันโต ที่ประชุมใด ไม่มีบัณฑิต ที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา นอกจากนั้นแล้วศัพท์แสงในรัฐสภา ยังเอามาใช้เช่นเสนอยติ ยตินี้มีอยู่ใน ยติทุติยกรรมวาจา ยติจตุตกรรมวาจา แล้วก็ ศัพท์อีกหลายศัพท์ ที่เอามาใช้ในรัฐสภา แต่ก็น่าแปลกว่าในรัฐสภาไทยไม่มี เรื่องราวของพุทธศาสนาอยู่ในรัฐธรรมนูญเลย เป็นเรื่องที่แปลก และผมขอกล่าวไว้นะว่าครับว่า รัฐธรรมนูญของไทยตั้งแต่ฉบับ 175 เป็นต้นมา ถึง ฉบับปัจจุบัน มีโครงสร้างเหมือนกัน มีปัญหามาตลอด แต่เราก็เอาโครงสร้างเดิม จะเปรียบเทียบเหมือนกับบ้านสามเสา หรือก้อนเส้าสามก้อน เอามีก้อนเส้าสามก้อน คุณจะตกแต่งประดับประดาอะไรก็ตามแต่ใช้อะไรก็ตามแต่ แต่มันก็เป็นก้อนเส้าสามก้อน มันคว่ำทุกที เพราะมันเป็นก้อนเส้าสามก้อน ก็ผมเคยเสนอหลักการตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านี่มีก้อนเส้าสี่ก้อนนะครับ คือ เสนอให้มีรัฐธรรมนูญ ให้มีสภาประชาชนแห่งชาติ 2 สภานิติบัญญัติแห่งชาติ 3 คณะผู้บริหารแผ่นดินคือรัฐมนตรี 4 ฝ่ายตุลาการแห่งชาติ โดยให้แต่ละฝ่ายนั้นเป็นเอกเทศของใครของมันไม่ขึ้นต่อกัน แต่ว่าในขณะนี้ ศาลยังขึ้นต่อกระทรวง ยุติธรรม ต้องให้อิสระแก่กัน สำคัญที่สุดคือ สภาประชาชนแห่งชาติ สภาประชาชนแห่งชาติคือใครมาจากไหนอย่างไร สภาประชาชนแห่งชาติจะต้องมาจากประชาชนจริงๆมาจากองค์กรของประชาชนจริงๆ ขณะนี้เรามีประชากรของประชาชนมากมายที่ เป็นองค์กร เหมือนกับอาสาสมัคร องค์กรจิตอาสาเช่น มูลนิธิ สมาคม สภา ทนายความสภาสตรีแห่งชาติหรือสภาอื่นๆหรือองค์กรอื่นๆที่เป็นนิติบุคคล ที่เป็นเหมือนกับอาสาสมัครหรือองค์กรอาสาสมัคร ด้วยเหตุนั้นองค์กรอาสาสมัครนี่แหละครับ มีเป็น จำนวนหลายหมื่นองค์กร ให้องค์กรอาสาสมัครเหล่านี้ เขา เป็นสมาชิกสภาประชาชนแห่งชาติ โดย ให้มีสภาประชาชนแห่งชาติมีจำนวน มาก ตั้งแต่ 5,000 เป็นต้นไป เพราะองค์กรมีจำนวนมาก ให้องค์กรเหล่านี้ จับฉลากเข้ามาเป็น เอาตัวแทนของ องค์กรเหล่านี้มาเป็นสมาชิกสภาประชาชนแห่งชาติ ปัญหาทั้งหมดของประเทศชาติต้องสภาประชาชนแห่งชาติเป็นผู้ตัดสินแม้แต่การเลือกตัวนายกรัฐมนตรี ก็ให้สภาประชาชนแห่งชาติเป็นผู้เลือก ในตำแหน่งสำคัญสำคัญของชาติก็ให้สภาประชาชนแห่งชาติเป็นผู้เลือก ตำแหน่งของผู้ องค์กรอิสระอื่นๆ ที่มีอำนาจดูแลประเทศชาติก็สภาประชาชนแห่งชาติเป็นผู้เลือกเช่นปปช. ผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจเงินแผ่นดินเป็นต้น ถ้าสภาประชาชนแห่งชาติเป็นผู้เลือกเป็นผู้ตัดสินใจแหละ ไม่สามารถจะคัดค้านได้ และสภาประชาชนแห่งชาตินี้ มาจากองค์กรอาสาสมัครจิตอาสาอยู่แล้ว องค์กรเหล่านั้นคือส่งผู้แทนของเขามาเป็นสมาชิกสภาประชาชนแห่งชาติ ดูแลควบคุมทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดทั้งประเทศ ทั้งการตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่สภาประชาชนแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นการ เลือกตัวนายกรัฐมนตรี เสนอ นายก รัฐมนตรีกราบบังคมทูล ให้ทรงลงพระบรมนายแต่งตั้ง หรือแม้แต่บางครั้งบางคราว หรือแม้แต่การ เลือก องค์กรอื่นๆอิสระอื่นๆก็ให้ผ่านสภาประชาชนแห่งชาติ การที่นายกเสมอแต่งตั้งบุคคลที่เป็นรัฐมนตรี ก่อนที่นำความกราบบังคมทูลต้องให้สภาประชาชนแห่งชาติตรวจสอบ ประวัติของรัฐมนตรีให้ชัดเจนซะก่อน เพื่อจะไม่ให้เกิดความเสียหาย ต่อเบื้องพยุคลบาท แต่เหตุนั้นสภาประชาชนแห่งชาติจะเป็นตัวกรองทุกอย่างทั้งประเทศประกาศสงคราม ก็สภาประชาชนแห่งชาติตัดสินใจ ยกเลิกสนธิสัญญา ประกาศสนธิสัญญาต่างๆก็ให้สภาประชาชนแห่งชาติเป็นผู้ตัดสินใจ สภาประชาชนแห่งชาติมีอำนาจสูงสุด รองจากองค์พระมหากษัตริย์ 2. สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ให้มีการจับฉลากเหมือนทหารเกณฑ์ จังหวัดไหน มีสมาชิกเท่าไหร่ก็ให้สมัครตามความชอบใจ แล้วก็ ใครมีวุฒิที่ผ่านการ บัญญัติข้อบัญญัติในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ให้สมัครได้เลย และให้จับฉลากเอา คนที่ได้เป็น ก็ถือว่า เป็นสมาชิกสภารัฐสภาของจังหวัดนั้น แต่แต่ละคนจะต้อง มีผู้ส่งเข้าประกวด คือส่งเข้าสมัครก็ได้แก่กลุ่มประชาชนของจังหวัดนั้น เช่นอำเภอนี้ 3-4 อำเภอเสนอคนนี้ หรือจังหวัดทั้งจังหวัดเสนอคนนี้ ก็จะได้เป็นผู้เข้าประกวดเพราะมันมีสิทธิ์เสนอเป็นร้อยคนนี่ครับ แต่จับฉลากเอาเท่ากับ จำนวน สมาชิกของจังหวัดนั้น ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญว่า สมาชิกสภาบัญญัติแห่งชาติ กี่คน ต่อราษฎรจำนวนเท่าไหร่ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีหน้าที่เพียง ออกกฎหมาย แก้ไขกฎหมาย แก้ไข เขียนสนธิสัญญา แก้ไขสนธิสัญญา เป็นผู้ดูแลเรื่องกฎหมายเท่านั้น จะไม่มี การอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐบาล จะไม่มีการ โต้เถียงกันเรื่องใดๆทั้งนั้น มีหน้าที่ออกกฎหมายตรากฎหมายคุณมีหน้าที่เท่านี้ ส่วนการจะดูแลเรื่องประเทศชาติไม่ไว้วางใจรัฐบาลไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นหน้าที่ของสภาประชาชนแห่งชาติ เขามาจากประชาชนจริงๆ 5,000 คนขึ้นไปนั่นแหละครับ 3. รัฐบาล นายกรัฐมนตรี จะต้องได้รับการ คัดเลือก มาจากสภาประชาชนแห่งชาติ ใครจะเสนอตัวมากี่คนก็ตามแต่ สภาประชาชนแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาหรือ สภาประชาชนแห่งชาตินั่นแหละมีมติ ขอเชิญนายกนายขอที่มีความรู้ความสามารถ มาเป็นนายกรัฐมนตรี มาเป็นคณะรัฐมนตรี แล้วก็ นำเรื่องราวเหล่านี้เสนอสภาประชาชนแห่งชาติพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน นำความขึ้นกราบบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศชาติ ตามมติ ของสภาประชาชนแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีก็จะร่างนโยบายต่างๆแผนการบริหารประเทศชาติในแบบต่างๆแล้วเสนอสภาประชาชนแห่งชาติ กฎหมายเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติการบริหาร ของรัฐบาลต้องผ่านสภาประชาชนแห่งชาติ กฎหมายทุกเรื่อง การบริหารของราชการของรัฐคณะรัฐมนตรี จะต้อง ผ่านการ ตรวจสอบของประชาชนแห่งชาติถึงจะบัญญัติเป็นกฎหมายออกมาได้สี่สภาตุลาการแห่งชาติ สภาตุลาการแห่งชาติก็คือ ฝ่ายตุลาการทั้งหมดต้องมีสภาของตนเอง เป็นผู้วินิจฉัยตัดสินทุกเรื่อง อำนาจของฝ่ายตุลาการจะต้องมี เป็นอำนาจ ที่ ปฏิบัติหน้าที่ ต่างประเทศประกัน พระประมุขของชาติ อันใดก็ตามที่ เป็นหน้าที่ของตุลาการ จะไม่มีฝ่ายบริหารมาก้าวก่ายไม่ว่าอะไรก็ตาม สักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ ก็เหมือนสภารัฐสภานะครับ ฝ่ายบริหารก้าวก่ายได้ไหมครับ เลขาธิการรัฐสภาก็เลขาธิการรัฐสภาประธานสภาก็คือประธานสภาประธานสภารัฐสภาก็คือประธานรัฐสภา ฝ่ายบริหารก้าวก่ายไม่ได้ฝ่ายตุลาการเราก้าวก่ายไม่ได้ มาชี้นำชี้แนะอะไรก็ไม่ได้ นะครับเว้นไว้แต่โจมตีกันเท่านั้นเอง แต่ถ้าจัดเป็นระบบอย่างนี้ ก็จะเป็นระบบรัฐสภาของชาวพุทธธรรมนูญ แบบชาวพุทธ ของประชาชน ที่แท้จริง โดยประชาชนที่แท้จริง เพื่อประชาชนที่แท้จริง และความสำเร็จความสุขต่างๆของประชาชนอย่างแท้จริง อย่าไปลอกทฤษฎีตะวันตกเข้ามาโดยที่เขาเอาหลังพิง ศาสนาคริสต์ของเขา และการเสนอญัตติต่างๆของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะญัตติจตุตกรรมวาจาเอาผมยกญัตติจตุตกรรมวาจาก็แล้วกัน ญัตติหนึ่งอนุสาวนาสาม สวดสรุปญัตติ เช่นบวชพระ จะจบอยู่รอมรออยู่แล้วนะครับ อุปสัมปันโนสังเคนะ ชาติเมธีอายสมันโตพุทธสรสะอุปสัมปทาเปโคถึงเนี่ยมีคนค้านขึ้นมาบอกไม่ได้ชาติเมธีเนี่ยเป็นหนี้แม่ผมอยู่1,000 บาท ญัตติตกทันที เสียงเดียวเท่านั้นญัตติตกเลย ผมต้องไปจ่ายเงินใช้หนี้เขา1,000 บาท คู่สวดจึงสวดอันตรายกธรรมใหม่ ตั้งนะโมใหม่เลย นะ ตั้งนะโมสวดญัตติใหม่เลยถามอันตรายกธรรมใหม่ จบถามอันตรายกธรรมถึงสวดญัตติอนุสาวนาสามแล้วตอนจบ อุปสัมปันโนสังเคนะชาติเมธีอายตมันโตพุทธสรสาอุปสัมปทาเปโคกมติสังคัสสะตัสมาตุลหี เงียบสักพักหนึ่งไม่มีใครค้านเอวเมตังทรายามิสงฆ์ทั้งปวงสาธุญัตติ ของพระพุทธศาสนานี้อันเด็ดขาดมาก ค้านเสียงเดียวตกเลย แต่ของในสภาเป็นไงครับทุกวันนี้มันเละเทะก็เพราะว่า เกินครึ่ง ถ้าขืนเสียงเดียวค้านญัตติกฎหมายออกมาไม่ได้เลยฉบับเดียว เพราะ เราไปผูกติดระบบประชาธิปไตยแบบตะวันตกไงครับ เราเป็นเมืองพุทธ เรามีคัมภีร์ รัฐการเมืองคำเรามีรัฐธรรมนูญอันเก่าแก่ของโลกคือพระวินัยปิฎกของพระพุทธเจ้า เรามีปรัชญาการเมืองที่ยิ่งใหญ่ของโลกก็คือคำสอนของพระเจ้า ว่าด้วยผู้นำ คือทศพิธราชธรรม10ราชสังฆวัตถุ4และจักรวรรดิวัตถุ12ผมถาม นักปราชญ์บางท่าน ที่อวดรู้ ด้านโน้นด้านนี้ เคยอ่านพระไตรปิฎกหรือเปล่าครับ เคยอ่านอรรถกถาหรือเปล่าครับเคยอ่านฎีกาหรือเปล่าครับรู้ไหมว่าอรรถกถาคืออะไรรู้ไหมว่าฎีกาคืออะไร มาจากไหน บางคนบอกว่าผมรู้ ผมอ่านพระไตรปิฎกจากโซเชียล พระไตรปิฎกอาจจะคุณเรียนกฎหมายจากโซเชียลอย่างเดียวได้ไหมถ้าคุณไม่อ่าน ตำรากฎหมายเนี่ย มันไม่รู้เรื่องครับ อ่านกฎหมายต้องอ่านจากหนังสืออ่านจาก อินเทอร์เน็ตไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น อ่านพระไตรปิฎกต้องอ่านจากเล่มพระไตรปิฎก45เล่มจริงๆอ่านจากโซเชียลไม่ได้ เพราะมันไม่เห็นตัวหนังสือมันไม่เห็นรูปเล่มไม่เห็นการโยงใยของเรื่องราวไม่เห็นที่มาที่ไปของเราและไม่เห็นอรรถกถาด้วย ด้วยเหตุนั้นท่านครับ นักปราชญ์ทั้งหลาย ผมก็ไม่ใช่นักปราชญ์นะครับมีความรู้บ้างแค่นั้นเอง ที่พอพูดได้ ไม่เคยสถาปนาตนเองเป็นนักปราชญ์ และก็ไม่เคยสถาปนาเป็น ปราชญ์แห่งประเทศไทย ใครจะสถาปนาก็สถาปนาไปแต่ผมก็มีความรู้บ้าง ตามภาษาของคน ชอบ อ่านชอบศึกษา ก็มาเล่าให้ท่านฟังในเรื่องรัฐธรรมนูญของไทยต้องมี4องค์การหลักคือ สภาประชาชนแห่งชาติ สภานิติแห่งชาติ คณะรัฐมนตรีและสภาตุลาการแห่งชาติ ให้ตุลาการเขาบริหารของเขาอย่างอิสระเหมือนรัฐสภา ปัญหาจบ ปัญหาใดๆที่มีในประเทศไทยโยนเข้าสู่สภาประชาชนแห่งชาติ สภาประชาชนแห่งชาติก็ตัดสินเอง ไม่มีการ เรียกร้องเดินขบวนอ้างว่าไม่มีประชาธิปไตย อ้างว่าไม่มี ใครกดอ้างจะมาอ้างว่าใครกดขี่ข่มเหงกันไม่ได้ เพราะ สภาประชาชนแห่งชาติมาจากองค์กรอิสระที่เป็นจิตอาสาอย่างแท้จริง คนที่เยอะเยอะเยอะเคยทำจิตอาสาอะไรไหม จิตอาสาคืออะไร คนที่มีจิตอาสาคือทำอย่างเสียสละ ไม่เคยคิดอยากได้ใครดีอะไรแต่ที่มาร้องเยอะเยอะอะไรต่างกันอยู่นี้คุณไม่ใช่นักจิตอาสา คุณเป็นนักอยากได้ใครดีอยากมีอยากเป็น จึงมา แสดงอาการ อยากโน้นอย่างนี้อยากได้อย่างโน้นอย่างนี้อยากเป็นอย่างนี้อยากให้ประเทศชาติเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อยากให้ประเทศชาติเป็นเหมือนฝรั่งเศสฝรั่งเศสหลังจากที่ใช้เครื่องกิโยติน สังหารพระเจ้าหลุยส์ที่16แล้วเกิดการฆ่ากันกี่ปีครับ สาธารณรัฐที่1 2 3 4 5ฆ่ากัน เท่าไหร่จนพระเจ้านโปเลียนโปนาปาร์ต สวรรคตถึงเกิดอะไรที่ตายขึ้นในยุคของใคร เดอโกใช่ไหมล่ะครับ ผมก็อ่าน ไม่ใช่อ่านเฉพาะนักปราชญ์ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บางคนหรอกครับ วันนี้ก็ได้พูดเรื่องรัฐธรรมนูญมา ของในแง่มุมของพระพุทธศาสนามาก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมบ้างนะครับ หากท่านผู้ใด จะคอมเมนต์อย่างไรก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญคอมเมนต์มา สำหรับวันนี้ก็ ผม ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่ชมผม จงมีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยเสียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณสาร สมบัติตลอดไป ก็มีสิ่งที่ให้ท่านก็คือพรนี่แหละครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ